สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราสองคนจาก AB Plus กันอีกแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้เราก็มีบริการใหม่ที่น่าสนใจของ AB Plus มาแนะนำอีกแล้วค่ะ
นั่นก็คือบริการโอนเงินและรับเงินผ่าน QR Code โดยสามารถใช้แอป เอ บี เอฟ เอ็กซ์ ของเราสร้าง QR Code เพื่อรับหรือจ่ายเงินระหว่างเพื่อนสมาชิก AB Plus
อ้อโห แบบนี้ก็สะดวกมากๆเลย แล้วบริการ QR Code ของเราเนี่ยเหมาะกับใครบ้างคะ
ก็เหมาะสมกับทุกกลุ่มผู้ใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า องค์กรการกุศลต่างๆ รวมถึงบริษัทห้างร้าน ยกตัวอย่างเช่น พ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะทำธุรกิจออนไลน์ หรือออฟไลน์ก็สามารถสร้าง QR Code เพื่อรับชำระเงินจากลูกค้า โดยมีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินเข้าแอป เอ บี เอฟ เอ็กซ์ สอง เลื่อนลงมาจนพบไอคอนของ QR Code ซึ่งจะอยู่ด้านล่างจากนั้นกดเพื่อเข้าสู่การใช้งาน QR Code เลยครับ สาม เมื่อเข้าสู่หน้าจอ QR Code แล้วก็จะมีปุ่มให้กด Create คิว อาร์ Payment ครับ สี่ จากนั้นเลือกบัญชีที่ต้องการรับชำระเงิน โดยสกุลเงินจะขึ้นอยู่กับบัญชีนั้นๆว่าเป็นสกุลเงินอะไรครับ ห้า เลือกข้อแรกครับ Create คิว อาร์ for Request Fund from Other เพื่อสร้าง QR Code สำหรับรับชำระเงิน หก กรอกจำนวนเงินที่ต้องการให้ลูกค้าชำระในช่อง Amount ซึ่งในกรณีนี้ก็จะเหมาะกับสินค้าที่มีราคาแน่นอน ขายเป็นชุดๆ เราสามารถสร้าง QR Code แปะไว้ในเมนูสินค้าได้เลย หรือติ๊กถูกหน้าข้อความ Allow Other Insert Amount to Pay you เพื่อให้ลูกค้าสามารถกรอกจำนวนตัวเลขได้เองสำหรับสินค้าที่มีราคาไม่แน่นอน มีการต่อรองราคากัน รวมถึงงานการกุศลมูลนิธิที่ต้องการรับบริจาคเงินตามจิตศรัทธาด้วยครับ เจ็ด เราสามารถกดเลือก Advanced Option เพื่อกำหนดการใช้งานเพิ่มเติมได้ โดยจะมีตัวเลือกว่า QR Code นี้สามารถใช้งานซ้ำได้หรือไม่ หากเราไม่กดเลือกไว้ QR Code ก็จะสามารถใช้งานได้เพียงครั้งเดียว และก็หมดอายุ ถัดมาคือ Expire Date ในตัวเลือกนี้เราสามารถกำหนดวันหมดอายุของ QR Code นี้ได้ เป็นการเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานทั้งสองฝั่ง เช่นการออกบูธกิจกรรมที่มี QR Code พิเศษเฉพาะช่วงเวลาให้ซื้อสินค้าและบริการ เมื่อผ่านช่วงเวลากิจกรรมไป QR Code ก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีก นอกจากนั้นเรายังสามารถกำหนดประเทศที่สามารถใช้งาน QR Code นี้ได้ แปด ข้อสุดท้ายคือ Reference ก็คือการตั้งชื่อ QR Code นี้ เราสามารถตั้งเป็นชื่อสินค้า กิจกรรม หรือข้อความที่เป็นที่รู้กันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายได้ จากนั้นกด Confirm ก็จะได้ QR Code ออกมาสำหรับการรับชำระเงินแล้ว โดย QR Code เมื่อสร้างเสร็จแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานทั้งสองฝั่ง หากต้องการแก้ไข QR Code ให้สร้าง QR Code ขึ้นมาใหม่
ก็ถือว่าสะดวกและปลอดภัยมากๆเลยนะคะ แล้วฝั่งผู้ซื้อจะชำระด้วย QR Code มีขั้นตอนอย่างไรคะ
ฝั่งผู้ซื้อก็เช่นเดียวกัน จะต้องชำระโดยผ่านแอป เอ บี เอฟ เอ็กซ์ และเข้าไปที่หน้า QR Code ซึ่งจะทำการเข้าถึงกล้องของโทรศัพท์ทันที แล้วไปสแกน QR Code ที่ต้องการได้เลยครับ จากนั้นก็จะมีช่องให้เลือกบัญชีที่ต้องการจะโอนเงิน ในหน้านี้ก็จะแสดงยอดที่ต้องชำระ และหากเป็น QR Code แบบกรอกจำนวนเงิน ก็จะมีช่องให้กรอกตัวเลขลงไปครับ จากนั้นกด Confirm และกด PIN Code ของเราก็เป็นอันเรียบร้อยครับ
แล้ว QR Code แบบแจกเงินให้คนอื่นเหมาะสมกับใครเหรอคะ
QR Code แบบแจกเงินให้คนอื่น จะเหมาะสมกับธุรกิจห้างร้านที่มีการทำกิจกรรมสนับสนุนการขาย โปรโมชั่นต่างๆทางการตลาด รวมถึงกิจกรรม Outdoor ชิงเงินรางวัลต่างๆด้วย โดยเราสามารถกำหนดจำนวนเงินที่รับเงินจากการสแกน QR Code ในแต่ละครั้ง รวมถึงยอดสูงสุดที่จะรับเงินได้ในกิจกรรมครั้งนั้นๆ โดยมีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินเข้าแอป เอ บี เอฟ เอ็กซ์ สอง เมื่อเข้าแอป เอ บี เอฟ เอ็กซ์ แล้วให้เลื่อนลงมาที่ช่อง QR Code ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง จากนั้นกดปุ่มใช้งาน QR Code ครับ สาม เลือก Create คิว อาร์ Payment สี่ จากนั้นเลือกบัญชีที่ต้องการสลับชำระเงิน โดยสกุลเงินจะขึ้นอยู่กับบัญชีนั้นๆว่าเป็นสกุลเงินอะไร ห้า เลือก Create คิว อาร์ for Make Payment หก ใส่จำนวนเงินที่ต้องการในช่อง Amount หรือติ๊กถูกเพื่อให้ผู้สแกน QR Code สามารถกรอกตัวเลขได้ เจ็ด ใส่จำนวนเงินสูงสุดที่จะถูกถอนออกไปได้ในช่อง Receive Limit แปด เราสามารถกดเลือก Advanced Option เพื่อกำหนดการใช้งานเพิ่มเติมได้ ซึ่งจะมีให้เลือกว่า QR Code นี้สามารถใช้ซ้ำได้หรือไม่ รวมถึงวันหมดอายุของ QR Code และประเทศที่สามารถใช้งาน QR Code ได้ เก้า สุดท้ายคือ Reference เราสามารถตั้งชื่อ QR Code นี้ให้เป็นชื่อที่เราต้องการได้ครับโดยคนที่จะเข้ามารับเงินในกิจกรรม ก็สามารถใช้งานได้จากการสแกน QR Code ในแอป เอ บี เอฟ เอ็กซ์ เช่นเดียวกับการจ่ายเงินเลยครับ ระบบก็จะหักบัญชีต้นทางเข้าบัญชีของเราโดยอัตโนมัติครับ
แบบนี้ก็สามารถสร้างสรรค์กิจกรรมทางการตลาดได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ
และบริการใหม่ๆต่อไปของเราจะเป็นอะไร ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ไลน์ แอด และช่องทาง YouTube ของเราได้นะครับ โอนเงินกลับไทยคิดถึงเอบี Plus
โอนเงินกลับไทยคิดถึง AB Plus